อร่อยอร่อย สวัสดีครับ FC ตอนบ่ายๆอีกแล้วนะครับผม ก็สำหรับตอนบ่ายครับเราก็หิวข้าวเป็นธรรมดาเนาะเราก็ต้องหาอะไรทำกินนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผม ก็จะมาหาทำอะไรกินนะครับจากของเหลือๆไม่ใช่สิจากเครื่องปรุงเหลือๆนะครับ โดย คือเวลาเราซื้อก๋วยเตี๋ยวมามันก็อาจจะเหลือเครื่องปรุงเนาะนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาทำเป็นน้ำจิ้มนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะเอามาทำเป็นน้ำจิ้มนะครับ กับย่างกับหมูนะครับ ครับ นี่มีหมูนะครับ อันนี้ไฟผมพร้อมแล้วนะครับ หมูแล้วก็ เราก็มีนี่ซอสพริกเหลือจาก ก๋วยเตี๋ยว น้ำตาล พริก เผาพริกเขาเรียกพริกเผาเหรอ แล้วก็มะนาว แล้วก็ <laughs> เครื่องปรุงออกมาเหลือๆจะกินได้ไหมเนี่ย นะครับ นี่รสอันนี้ผงนัวนะครับรสดี นะครับ ก่อนอื่นผมก็จะ เอาเครื่องปรุงมาผสมเป็นน้ำจิ้มก่อน อันนี้สูตรมั่วครับ กินได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงนะครับ แต่ผมว่ามันต้องอร่อยแน่ๆเลยนะครับ อันนี้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ ซิดซาดนิดนึงอันนี้ พริกนะครับ พริกใส่พริกเข้าไปนะครับ ใครชอบรสจัดนะครับ น้ำตาลนะครับ เพิ่มความหวานนิดน้อยนิดๆหน่อยๆนะครับไม่นิดบางทีอาจจะไม่นิดหน่อยอันนี้ ใส่มะนาวลงไปด้วย นี่มะนาวต่างดุด ไม่ใช่นะครับมะนาวเปรี้ยวนี่แหละครับ แล้วก็ อันนี้ยำๆนะฉีกซะเลยโอ้โหหก โรยลงไป โรยลงไป พอแล้วมันจะเปรี้ยวนะครับ อันนี้ น่าจะเป็นเครื่องเห็นเครื่องเทศเครื่องเจียวอะไรอะ ของเขาเรียกสูตรต้มยำเนาะ ผมอาจจะใส่ลงไปนิดนึง นะครับ โอ้หมากัดกันจังเลยหมานี่ก็ เฮ้ย เรียบร้อย นี่นะครับแล้วก็ เติมซอสหอยนางรมลงไปนะครับอันนี้ซอสหอยนางรมนะครับไม่ใช่ยาฆ่าหญ้า นะครับ นี่ผมเติมซอสหอยลงไปนะครับนิดนึงครับ เพื่อให้ น้ำจิ้มที่จะเอา ไปใส่หมูมันไม่ข้นจนเกินไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมเอา ต้นหอมผักชีโรยลงไปนิดหน่อยนะครับเด้ออะไรครับ ลงไปเลยครับไม่นิดแล้วเนี่ยมันเยอะแล้ว นี่ก็คนก่อนนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับต่อไปมาดูที่ โอ้ไฟเราเมื่อไฟมอดลง ก็คงต้องเติมถ่าน เอาออกก่อนนะครับ เติมก่อนนิดนึงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เอาหมูที่เรา เสียบไว้แล้วนะครับ เสียบไปแล้วนะครับ เอามาอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลย นี่นะครับ ป้ายไปเลยนี่โอ้โห โอ้โห อย่างนี้ไปเลยนะครับ ทำเหมือนเป็นบาร์บีคิวไปเลย อันนี้บาร์บีไม่คิวนะครับบาร์บีอะไรก็ไม่รู้ หมูสูตรเด็ด spicy นะครับ นี่ปาดไปเลย แวบนะครับจริงต้องใช้แบบ แปรง พู่กันหรือว่าอะไรที่มัน ไม้ไผ่ทุบๆนะครับเอามาป้ายซอสป้ายอะไรนะครับ นี่นะครับใส่มาแล้ว เยิ้ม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  เยิ้มเยิ้มหยดย้อยเอาย่างไปเลย นะครับ เริ่มเป็นหอมแล้วเริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว นี่นะครับสูตรเด็ด จากเครื่องปรุงเหลือๆนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงต้องรอชมนะครับ รับรองว่าหน้าตาดีแน่นอนนะครับแต่รสชาตินี่จะดีหรือเปล่าต้องดีสิครับแหม ต้องดีแน่นอนครับ เข้าข้างตัวเองไปก่อนครับ ง่าย หมูย่างสุดเด็ดนะครับ แค่นี้นะครับ น่ากินจุงเบย เป็นไงครับ เป็นไงครับ หอมแล้ว เริ่มได้กลิ่นหอม กลิ่นหอมสไปซี่ครับ รับรองว่าเด็ดนะครับ ใครจะลองเอาสูตรมั่วเหมือนผมไปใช้ก็ได้นะครับ มันอร่อยตั้งแต่รสดีแล้วล่ะครับ ตอนนี้เราก็ย่างต่อไปสักพักหนึ่งนะครับ ผมจะไม่ย่างให้มันสุกมากนะครับ เอาแบบมันจะได้เนื้อนุ่มๆนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ก็สีแดงได้ที่แล้วนะครับ หมูของเราก็พร้อมรับประทานนะครับ เกรียมนิดๆ เกรียมนิดๆ มีเกรียมนิดๆ อร่อยแน่นอนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะเอาลงไปที่นะครับ จานเสิร์ฟของเรานะครับ นี่ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง นี่ก็ครับ หน้าตาน่ากินเลยทีเดียวนะครับ น้ำจิ้มไม่ต้องนะครับ เพราะว่าเรา สูตรนี้ทำมาจากศูนย์รวมน้ำจิ้มนะครับ อุดมไปด้วยโซเดียมนะครับ สงสารไตเหลือเกินนะครับ แต่ว่าเราต้องชิมนะครับ ดูซิว่ามันจะรสชาติจะเป็นยังไง น้ำลายไหลนะครับ เครื่องปรุงของเราก็อย่างที่ได้เห็นตอนแรกนะครับ มีรสเผ็ด แล้วก็ เครื่องปรุง ยำยำ จะแรงหน่อยนะครับ อันนี้ผมใส่แค่ครึ่งเดียวนะครับ เผ็ดพอดีนะครับ ไม่ได้ใส่เยอะเกินไป หมูนุ่มกำลังดี มีแบบ ความเค็มของ เครื่องปรุงนิชชินนะครับ กลิ่นรสดีนี่แทบจะหายนะครับ ไม่ได้กลิ่นรสดีเลย แต่รู้รับรสได้ว่า นัว ก็ได้ครับ อร่อย แต่ หนักไปที่เครื่องปรุง ของยำยำนิดหนึ่ง คราวหลังต้องลดลงสัก นิดหนึ่ง อันนี้ผมใส่เกือบครึ่งซองนะครับ แต่ก็ อร่อย อร่อย อร่อยจริงๆ มีรสเผ็ด กำลังดีนะครับ ใส่กำลังดี ทำขายดีไหมเนี่ย คงต้องใช้เครื่องปรุง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หลายยี่ห้อมาลองดู ใครอยากลองทำลองดูนะครับ เครื่องปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หลากหลายรสตามท้องตลาด ผมใส่ ซอส หอยนางรมซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสพริกนะครับ แล้วก็รสดีนิดหน่อยนะครับ ผักชีต้นหอม ถ้าจะให้หอม กระเทียมก็ใครชอบกระเทียมก็ใส่ได้ หอมกระเทียมน่าจะอร่อยนะครับ อร่อยจริงๆ อ่ะ เดี๋ยววันหลังต้องทำ ต้องรอใหม่อีกแล้วแหละ ได้ครับ หมูย่างรสยำยำ เอาละครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการทานหมูย่างนะครับ หมูย่างสูตรมั่วเครื่องปรุงเหลือนะครับ ก็ผลออกมาก็คือ กินได้นะครับ กินได้นะครับ อร่อยนะครับ อร่อย อร่อย เดี๋ยวขอตัวกินต่อนะครับ เราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าใครอยากลองทำสูตรนี้ก็เอาไปลองย่างกินดูนะครับ ถ้าอร่อยก็อย่าลืมมากดไลค์ กด Subscribe ถูกใจให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ